เอาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม โอ้
ป๊อด ไปไป
เอาไง
ไปคือกันละ ทางขวา ขวามือเด้อ
โอเค
เอาไปตึกตึกนี่
เอาตึกไหนก็เอาตอนนี้
สวยแล้วสวยแล
โอ้เขาลงด้านล่างนะ
ว
เฮ้ยเฮ้ย ดี
เอา ว่ามันแยกออกเหรอบ่แม่นบ่
ไม่
เฮ้ยไม่ นี่เห็นมา
ยังมีเสียงเท้า มันตัวหุ่นยนต์หรือเปล่าวะ
น่าจะแม่น คน
จะมีคนมานั่นน่ะ เอ๊ะบ้านพวกนี้มันออกแบบยังไงเนี่ย ไอตัวหุ่นยนต์น่ะ นี่ ไอพวกปู่โสมเฝ้าทรัพย์
เอ้ยเหรอ นี่อยู่ไสอะ
เรียบร้อย ข้างบนข้างบนมีตัวไม่ใช่ละคนหรือบอทวะ เฮ้ยตัววิ่งไม่ใช่ คนหรือบอท
แหงใส่คูณสี่ อัน คน
โอ้ เหมือนเขาจะเอาเลยนะ โอ้นั่นไง จะมาจอบเหรอ จะมาจอบเหรอเฮ้ยเสียงเท้าอยู่บ้าน ซ้ำไปก่อน กระโดดลงมาก็กระโดด โอ้
โอ้ยกูก็เงือดอยู่ดอก โอ้ยกูชินเลย
บนทุกเกม
ตายแล้ว
คุณเฮีย ตาย
เขาเรียนมาตามปืนแท้ๆนี่นะ สิว่าจังได๋ เอาเกิดใหม่ได้อยู่ติลืม
มันเกิดได้อยู่ใจเย็นลงมาเลย
ไปสิ ไปสิ
ลงมาเอาเลย เนี่ยมันวิ่ง
ล้างแค้นมันทำไม
ย้อยๆอยู่ด้านล่างเนี่ย รอจังหวะนะผมไม่กล้าโผล่
จังได๋แท้
คุณเนี่ยสวยสวยคุณเนี่ย นั่นแหละ โอ้เขาจะกลับมาพังงาดโอ้ตัวนี้ก็กลับมา พร้อมกันเลย เอาเลยได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะ เราโดดลงไปเนี่ยน่าจะโดนยิงฟรี วงก็มา ไอ้พวกนี้มันไม่เข้าวงกันเลยแล้วเนี่ย กูได้ first aid แล้ว
สูบก็สูบตัว ไปก็เล่นไหม
ตายก็เล่นมา
มาโลด
เอ๊ะมันไม่เข้าวงเลยนะพวกนี้เนี่ย ยาเพียบไม่เป็นไร สบายใจ เฮ้ยโอ้โหมันเข้าลิฟต์ <laughs> ไปมาแต่ตอนไหนเนี่ย
ปัญญานำหลุดนะ
มา
ไอ้เหรอ
มันอยู่ชั้นไหนเหรอ คุณอยู่ชั้นไหนเนี่ยคุณรีเฮีย เฮ้ย มันยิงกันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเสียงลิฟต์มา
ได้เหรอมาไหม
เดี๋ยวอยู่ชั้นไหน เฮ้ยอยู่ด้านบน
รักจะไม่ได้
ปั๊มเลือดกันละคุณเรียเอาคุณเรียอยู่ด้านล่างเนี่ย นี่ผมละงงกับบ้านหลังนี้
ลงลิฟต์ได้บ่
ได้ เฮ้ย ไม่เข้ากูก็ไม่เข้าแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว มา เฮ้ยมันขึ้นได้สองทางนะ บ้านนี้อูอันตราย หลบก่อน เฮ้ยปั๊มเลือด ปั๊มเลือดแล้วอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยโหด้านใน
โอ้ย
จะไปไหนสิไปใส่ เรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวมันอยู่
เจ็บไป
เก็บเอาเลยไหมคุณเนี่ย เดี๋ยวเก็บของก่อนมีอะไรบ้างเนี่ย สวย
ปั๊มยาปั๊มยา
อยู่ตรงไหนอยู่บ้านด้านหน้าใช่ไหม
ฝังที่หน่อย
โอเค
ฝังที่หน่อย
เติมน้ำ มีเท่าไหร่เติมให้หมดไปลุยใช่ไหมบ้านไอ้
เดี๋ยวไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
เดี๋ยวผมมาจอบอยู่นะมันอยู่บ้านด้านหน้าผมเลยใช่ไหม
ใช่ไหม มามามา
เอา
ลงมานี่
มาแล้วเนี่ย
ตัวหนาเลยเออ
โอเค ไป ลุย เอาไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย ไม่เห็นนะ
ไปเลยที่ฉันไป
เขาน่าจะไปแล้วแหละ นี่ผมว่าผมซื้อของก่อนดีกว่า พอมีตังค์เหลืออยู่นะ
จัก ตายแล้ว ตายแล้ว
ตายวงหรือเปล่า วันนี้ไง first aid มาเอาคนเดียว
เก็บของก่อน
มา first aid เนี่ย
มีอยู่
มีกี่อัน
มี3อัน
โอเค เนี่ยไปหยิบเอาอีกอันหนึ่งนะสวย
ไป
โอ้ 2-3 เกมวันนี้ลำบากชิบหายเลยนะ จะได้ไก่ไหมวันนี้เนี่ย โอ้
กุ้งก็จะเป็นบ่มีรถมีล่าบ่เนาะ
ไม่รู้หาดู first aid มีเท่าไหร่เก็บให้หมด
โอ้นี่รถเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวยโอ้รอดตายละ
เห็นแล้ว
ไป
เดี๋ยวเราปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อน ตีดสีด พร้อมยัง
เอาละไปละ โอเคไปโอ้วงบีบอีกแล้ว ดีแผนที่นี้มันเล็กนะ
ตีแขนจังซี่
วิธีแชมป์ลำบากเหลือเกิน ลำบากสากทองคำ ลุ้น หนักกว่าลุ้นหวยก็ลุ้นวงนี่แหละนะ วงไม่เคยเข้าข้างเลยนะ เอาตรงไหนคุณเดีย สวยเข้าวงไปสวย ไปโอ้ airdrop โอ้ โอ้ เร็วแรงเร็วแรง ทะลุนรก สวย ได้เลยตรงนี้ โอ้เป็นครั้งแรกเลยนะที่คุณรีเฮียขับรถไม่ชนอะไรเลยเฮ้ยด้านหน้า มาแล้ว ก็ทำอะไรนะ ออกไป
เขาเลยบ่
มาอีกตัวหนึ่งมาแล้วชิดละ น็อกสอง ซ้ำไปมือกูก็สั่นเกิน เฮ้ยมาอีกแล้วตัวอีกตัวนึงชิดด้านหน้า เร็วเลยสวย สวยสวย โอ้ด้านบนด้านบนยิงมา ด้านบนยิงมา โอ้ เอ้าเฮ้ยมันคนละตี้นี่หว่า
นี่
ด้านหลังด้วย
หลังสิวะ มันยิงมาน่ะบ่
นั่นเลยตรงนู้นนั่นแหละ เอาเหลือ2-2
บ่ยานบ่ยาน นอกก็คือนอก
เดี๋ยว โอ้สุดยอดนะคุณรีเฮียเกมนี้ มาด้วยความมั่นใจ ผมว่าเล่นในบ้าน จอบดีกว่านะ เมื่อกี้ยิงอยู่ตรงโนนด้านหน้า ไปไหนแล้วอ่ะ ไม่เห็นนะ ต้องรอวงนะ ลุ้นวงว่ามันจะเข้าเราไหมนะ เขาน่าจะจอบอยู่เหมือนกัน สวยคุณเรียดูชั้นสอง เดี๋ยวนั่นวิ่งมาละ วิ่งก็สุขพิษ
ทางไหน
เนี่ยเราอยู่ตรงโน้นตรงโขดหิน น่ะ
Watch out! Watch out!
สองเลยบ่
เห็นตัวเดียว ยิงไม่ทันนะ โอ้ปูสมองมาละผมออก
สีด
ไปท้าทายก่อน ให้เขาเปิดจุดนะ เป็นไงแผนการ ฆ่าตัวตาย ไม่เห็นเลยอะ ออกมาแล้ว เข้าวงด้วยโอ้วงนี้อีกแล้ว
มันน่าสิเขามาแล้ว
ฝั่งไหนโอ้นั่นไงยืนโอ้โห มันมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เล่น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 เลยเล่นเลยสมุกมีสมุกไหม
บ่มีสมกบ่มีอันนี้
ลงแถวนี้แหละสวย โอ้สุดยอดนี่แหละเฮ้ยมันมาละมันมาละ สวยสวยสวยคุณเฮียสวยผมมาขวางหน้าต่างทำไมเนี่ย ใจเย็นใจเย็น โอเคเข้าบ้านเลย โอ้ขวางหน้าต่างอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย สายชิดมา สายชิดมาหลบก่อน
ผู้เดียวนะวะ
จัดมันหน่อย
นั่น
เฮ้ยวงก็มาเฮ้ยตรงนี้เล่นได้นะ ต้องให้คุณเรียจัดการคุณเรียเคลียร์ไป สวย สวย สวยอยู่ตรงไหนอะ
ไปรักษาบักทั้งหลังเดี๋ยวเคลียร์เองบักนี้
โอเคโอ้โหสุดยอดนะคุณเรียมาด้วยความมั่นใจ เก็บของกัน ด้านหน้าเล่นได้นะ
โอ้อยู่นี่เองเบิ่งเฮ้ยเดี๋ยวออกไป
ไหน เฮ้ยต้องชิดต้องชิดต้องชิด หาจุดอ๋อนั่นไงอยู่โคนหินน่ะนะ โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง เอาระเบิดไป เจอหมายระเบิดมือ สวยคุณนี่สวยยิงไว้ เจอหมายระเบิดมือ นี่เลย
วงนี้แหละ
เอา <laughs> เรียบร้อยไปชาร์จชาร์จ
นี่
เอาเลยคุณเรียมาอุ้ยระเบิดมา
วะ
เอาเลยมา
บ่เลี้ยว
โอ้โห
นี่ นี่ นี่
สุดยอดคุณรีเฮียนะ
นี่ นี่
เกมนี้
จากบอนี่
คุณรู้จักไหมคุณรีเฮียรู้จักไหม
อยู่
มา
เป็นยังไงแท้
ลำบากเหลือเกินไอ้วงเนี่ย ยิงทิ้งให้หมด
ยิงใหญ่กันนะ
มาผมจะปักกลางถนน
ยิงใหญ่กันนะ
We are number one.
ลำบากเหลือเกิน มาชาปนกิจ
ยัง
เอาหมด ของหมด อยู่ไหนนี่ไง
ปี
กระจอกเหลือเกิน
เอ้
กระจอกเหลือเกิน เอายังไงก็ฝากกดไลค์
หัวสะเถาะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์
เมีย เมีย
โอ้ยอย่าสวนดิ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซัพพอร์ตนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ